ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเด็ดไปเลยจ้ะ เด็ดไปก็หอมไปกะเพราอันนี้ยอดอ่อน บ่ได้ใส่กรรไกรตัดใส่ มือเด็ดเอาเลยนี่ นะคะ เด็ดไปเลย ได้ตั้งกำหนึ่ง เด็ดไปเลยค่ะผัดเมื่อใดก็มาเด็ดเอา ปลูกต้นเดียวก็กินไม่ทันแล้ว เด็ดไปเลย อืมหอม ได้กำหนึ่งพอดีเลยจ้ะ วันนี้เราจะมาเก็บพริก ไปผัดผัดกะเพราอีกเหมือนเดิมนะคะผัดกับอ่าใบกะเพราของเราที่เราเก็บไป ตั้งแต่สองสัปดาห์หรือ ประมาณเกือบเดือนหนึ่งตอนนี้ เขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะเราก็จะมาผัดผัดกะเพราอีกแล้วค่ะเมนูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเอาพริกที่ค่อนข้างจะแก่แล้ว พริกก็โตบ่ทันนั่นกินแล้วเด้อค่ะ ถามว่าพริกอันนี้เผ็ดบ่กับเผ็ดอยู่นะแต่ว่ามันบ่ได้เผ็ดมากสำหรับเหมือนพริกไทยแต่ว่ามันมีรสชาติเผ็ดอยู่แต่จะเก็บไปแค่สองเม็ดเพราะว่าวันนี้จะผัดกะเพรานะคะ อ่า กินแล้วทีนี้ กะผัดให้แฟนเพิ่นกินนำเพิ่นก็บ่ค่อยกินเผ็ดเราก็เลยจะใช้แค่พริกสองเม็ด ถามว่าเผ็ดบ่สำหรับฝรั่งก็เผ็ดนะแต่ว่าสำหรับเราเราก็ว่าบ่เผ็ด นะคะเราจะมาบีบเอาเลือกผลที่ว่าค่อนข้างที่จะแก่ นี่ก็ปลูกประมาณสองต้นเนี่ยค่ะ อันนี้เด็ดกินจนจะหมดแล้วเขาก็เพิ่งจะออกดอกมาใหม่เด้อเขากำลังแตกใบอหย่างมาใหม่นี่ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเอา เอาไปตำเพราะเพิ่มกลิ่นความหอมของผัดกะเพราค่ะ เนี่ย เอาไปแค่สองเม็ดพอละ พริกกระโตว่าทันกินค่ะเวลาเฮ็ดกับข้าวก็มาเก็บเอาอยู่สวนหลังบ้านนี่แหละ แล้วสองเม็ด อันนี้ก็เป็นกะเพราของเราที่เราเด็ดไปตั้งแต่ต้นพุ่นเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่อะค่ะเดี๋ยวก็เด็ดให้แตกยอดไปเลยค่ะ นี่เบิ่งดิเขาแตกขึ้นมา สูงมากๆเลยนะ เด็ดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ ขึ้นมาใหม่แห้งเด็ดยิ่งแตกยิ่งเด็ดยิ่งแตกเด้อใบกะเพราน่ะ เด็ดไปเลย เดี๋ยวอีกสองสามอาทิตย์รดน้ำเดี๋ยวก็แตกใบขึ้นมาใหม่อีกค่ะ